สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มาแจกสูตรหวยยี่กีนะคะ เป็นยี่กีหนึ่งสองสามค่ะ ก็คือออกทุกสิบนาทีค่ะ วันนี้มากับสูตรปักสิบล่างนะคะ วิธีกดเล่นก็คือกดสองตัวล่างแล้วก็รูดหน้าค่ะ แล้วก็กดเลขห้าตัวที่เราได้นะคะ ก็จะตกรอบละห้าสิบค่ะ กำไรสี่สิบสองค่ะ เพราะว่าบาทละเก้าสิบสองนะคะสำหรับยี่กีค่ะ ก็มาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรน้องฟ้าก็จะดูหลักหน่วยค่ะ หน่วยบนนะคะกับหน่วยล่างค่ะ เอามาบวกกันนะคะ แล้วก็บวกสองทุกรอบค่ะ สองคือเลขคงที่นะคะ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขค่ะ ถ้าเจอเลขเจ็ดนะคะ จะลบกันค่ะ ก็คือเจ็ดนะคะ เจอเลขเจ็ดที่น้องฟ้าขีดเส้นไว้ เจ็ดจะลบกันค่ะ จากบวกตรงนี้จะเป็นลบนะคะ แล้วก็เจอเลขแปดค่ะ แปดใช้แปดได้เลยนะคะ แปดเท่ากับแปดค่ะ ก็เมื่อเจอแปดนะคะ ไม่ต้องบวกไม่ต้องลบค่ะ ใช้แปดได้เลยค่ะ น้องฟ้าเขียนผิดนะคะ เป็นหลักสิบกับหลักสิบค่ะ สิบบนกับสิบล่างนะคะ ก็จะขีดเส้นใต้ตรงหลักสิบนะคะ ถ้าหลักสิบเจอเลขเจ็ดนะคะ ก็จะใช้ลบนะคะ ถ้าหลักสิบเจอเลขแปดก็จะใช้แปดเลยค่ะ มาดูวิธีคิดกันนะคะ สองลบเจ็ดนะคะ เหลือห้าค่ะ ห้าบวกสองนะคะ ก็จะได้เจ็ดค่ะ นับเพิ่มขึ้นไปนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ นี่ก็ได้เลขห้าตัวแล้วนะคะ แล้วก็ไปกดเล่น กดสองตัวล่างแล้วก็รูดหน้าค่ะ แล้วก็กดเลขห้าตัวนี้ทีละเลขนะคะ พอรอบที่เจ็ดสิบหกออกผลนะคะ ออกเก้าแปดค่ะ เราดูหลักสิบนะคะ เลขสิบคือเลขเก้าค่ะ แบบนี้ก็คือเลขเก้าเราเข้านะคะ ก็จะบวกมาเก้าสิบสองค่ะ ถ้าเราเล่นตัวละบาทนะคะ ผลนะคะ น้องฟ้าก็จะเอามาจากในกลุ่มนะคะ ตั้งแต่รอบที่เจ็ดสิบห้าค่ะ นี่นะคะ เจ็ดสิบห้า ถึงรอบที่แปดสิบเก้าค่ะ ก็ของวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะคะ ก็คัดลอกมาจากในกลุ่มนะคะ ที่น้องฟ้าวางแนวทางค่ะ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะ ก็สามารถทักหาน้องฟ้าขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยนะคะ วางแนวทางยี่กีตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะ รอบนี้เจอแปดนะคะ เราก็เริ่มแปดได้เลยค่ะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ รอบที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ ออกเลขเก้าค่ะ ก็จะเป็นเลขเก้านะคะ เข้าค่ะ บวกมาเก้าสิบสองนะคะ รอบนี้ก็บวกกันปกติเลยค่ะ ห้าบวกเก้าเป็นสี่ บวกสองค่ะ จะเป็นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ รอบนี้ค่ะ หลักสิบคือเลขศูนย์ค่ะ รอบนี้ก็ศูนย์เข้านะคะ บวกมาเก้าสิบสองค่ะ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งค่ะ แล้วก็บวกสองนะคะ ได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ รอบนี้นะคะ ออกห้าศูนย์ค่ะ หลักสิบคือห้านะคะ ก็จะเป็นเลขห้าเข้าค่ะ บวกมาเก้าสิบสองนะคะ เก้าบวกห้าเป็นสี่ค่ะ สี่บวกสองนะคะ ได้หกค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ หลักสิบนะคะ ออกเลขแปดค่ะ เป็นแปดเข้านะคะ บวกมาเก้าสิบสองค่ะ รอบนี้นะคะ เจอเลขแปดค่ะ เริ่มที่แปดได้เลยค่ะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองค่ะ รอบนี้นะคะ หลักสิบนะคะ คือเลขสองค่ะ ก็จะเป็นเลขสองเข้านะคะ บวกมาเก้าสิบสองค่ะ รอบนี้ค่ะ เจ็ดลบสองเหลือห้านะคะ ห้าบวกสองค่ะ ก็ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ รอบนี้ค่ะ ออกเลขเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นเจ็ดเข้าค่ะ บวกมาเก้าสิบสองนะคะ รอบนี้ก็ลบกันนะคะ สามลบเจ็ดเหลือสี่ค่ะ สี่บวกสองนะคะ ได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ค่ะ รอบนี้ค่ะ หลักสิบออกเลขสองค่ะ ก็จะเป็นรอบแรกที่หลุดนะคะ แปดค่ะ ใช้เลขแปดได้เลยค่ะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองค่ะ รอบนี้นะคะ หลักสิบคือเก้าค่ะ ก็จะเป็นเลขเก้าเข้านะคะ บวกมาเก้าสิบสองค่ะ จะทบรอบนี้ก็ได้นะคะ เป็นเพิ่มตัวละสามบาท หรือสองบาทก็ได้ค่ะ รอบนี้เจอเลขเจ็ดนะคะ เจ็ดลบเก้าค่ะ เหลือสองนะคะ เจ็ดลบเก้าเหลือสองค่ะ แล้วก็บวกสองนะคะ เป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะ หลักสิบออกเลขห้านะคะ ก็จะเป็นเลขห้าเข้าค่ะ บวกมานะคะ เจอเลขแปดใช้แปดเลยค่ะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองค่ะ รอบนี้นะคะ หลักสิบคือเก้าค่ะ เก้านะคะ ก็จะบวกมาค่ะ ห้าบวกเก้านะคะ เป็นสี่ค่ะ สี่บวกสองนะคะ เป็นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ค่ะ รอบนี้นะคะ หลักสิบคือเก้าค่ะ เก้าก็บวกนะคะ หกบวกเก้าเป็นห้าค่ะ ห้าบวกสองนะคะ เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งค่ะ รอบนี้นะคะ หลักสิบเป็นเลขหกนะคะ ก็จะเป็นรอบที่สองที่หลุดนะคะ ศูนย์บวกหกได้หกค่ะ บวกสองเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ หลักสิบออกเลขเก้าค่ะ ก็กลับมาเข้านะคะ รอบนี้ค่ะ สองบวกเก้าเป็นหนึ่งค่ะ แล้วก็บวกสองนะคะ เป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ ทีนี้นะคะ แล้วก็มาดูรอบที่เก้าสิบค่ะ ออกอะไรนะคะ ก็สามารถดูในกลุ่มได้นะคะ นี่ค่ะ ยี่กีหนึ่งสองสามนะคะ รอบที่เก้าสิบค่ะ ออกหกแปดหกห้าหนึ่งค่ะ เลขบนออกหกแปดหกนะคะ ล่างห้าหนึ่งค่ะ เลขล่างนะคะ เป็นเลขห้าเข้าค่ะ ก็เท่ากับเลขห้าเข้านะคะ บวกมาเก้าสิบสองค่ะ ก็จะบวกมาในรอบสุดท้ายนะคะ สิบห้ารอบนะคะ หลุดสองรอบค่ะ ก็สามารถตามได้นะคะ เพราะว่าหลุดแล้วก็เข้าต่อค่ะ ก็เป็นสูตรที่ไหลดีนะคะ พี่ๆสามารถนำไปลองใช้ได้นะคะ กับยี่กีหนึ่งสองสามค่ะ ออกทุกสิบนาทีนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มยี่กีกับน้องฟ้าค่ะ สามารถทักเข้ามาหาน้องฟ้าขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามช่องของน้องฟ้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ